ปาล์มจะบอกกับกกต.ว่าแบบนี้นะครับ กู ไม่เลิกเห่อครับ
เออ พวกกูไม่เลิกเห่อแน่นอน
ผมบอกเลย ยิ่งคุณมีความพยายามจะทำแบบนี้นะกูไม่เลิกเห่อครับ
อืม
กูเห่อเลยครับ
เห่อเต็มที่ด้วย
เห่อเลยอะไรก็ตามที่ว่าที่รัฐบาลใหม่จะทำหลังจากได้เสียงจากประชาชนแล้ว
อืม
กูจะยกยอปอปั้นอย่างยิ่ง
ใช่
กูจะสรรเสริญพวกเขา
กูจะเห่อมากขึ้นไปอีก
แล้วกูจะเห่อแล้วกูจะตามทุกกระแสที่ดีงามที่เขาทำเพราะกูเห่อไง
อืม
กูจะเห่อเขาในฐานะรายการ Daily Topic
ค่ะ
เราจะชวนคนเหล่านั้นมาอยู่ในรายการของเรา
ครับ
แล้วเราก็จะตัดคลิปสั้นเพื่ออะไรเพื่อเห่อเขาไง
ใช่
ผมจะเห่อเขา มีอะไรเปล่าถ้าประเด็นคืออยากให้กูเลิกเห่อกูจะยิ่งเห่อฮะ
ครับ กูจัดนะ
เออ
กูจัดนะ
ปกติเนี่ยเราชื่นชมประชาธิปไตยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ
แต่หลังจากฝั่งประชาธิปไตยได้เป็นรัฐบาลเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะไม่ให้เขาเป็นรัฐบาลหรือจะยืดไปเรื่อยๆกูจะเห่อครับ
อืม ครับ
กูจะเห่อไปเรื่อยๆครับและเดี๋ยวกูจะสร้าง MV ขึ้นมาเป็นพิธาบินทั่วประเทศ
อืม
ชอบอะ
ครับ
บินทั่วประเทศ
ครับพิธาแมน
พิธาแมน
เออ
บินทั่วประเทศ
ครับ
เราจะทำคลิปหมอชลน่านสามารถกระโดดจากพื้นขึ้นไปยืนบนตึกได้
ให้น้องเชษเข้ามาหน่อยให้น้องเชษเข้ามาหน่อยเชษนำเลยครับอันนี้เชษเคยเจอกันเมื่อตอนเดือนมีนาพี่
ที่นี่เหรอ
ที่นี่
ที่เราสร้างอยู่ใช่ไหม
ใช่
จำได้ ครับขอบคุณมากครับ ฝั่งโน้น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 มีไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปข้างนอกไปข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้า แค่เขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จ้า
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนู้นต่อ
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
ครับก็กิจกรรมวันนี้นะครับเป็นการสาธิตการจัดหรับนะครับเดี๋ยวคุณพิธาต้องมีหรับเป็นของตัวเองเชิญซื้อก่อนครับท่านครับ ทุกท่านเป็นสิทธิ์เท่ากันนะครับคุณพิธาจะซื้อหรับนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อหรับแล้ววันนี้นะครับก็ถือว่าได้ทำกิจกรรมคล้ายๆกับคุณพิธานะครับ นะครับ ยาลมยาดมยาหม่องนะครับพกไว้ใกล้มือใกล้ตัวนะครับผมเกรงว่าจะเป็นลมกันนะครับ นะครับขอความอนุเคราะห์นะครับที่จะไม่ยืนบังนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ท่านอาจจะต้องออกพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าเราจัดพื้นที่นี้ไว้เป็นการสาธิตนะครับท่านจะเห็น ไม้ยาวตรงนั้นนะครับผม ซึ่งถ้าท่านยืนท่านจะบังนะครับท่านจะต้องเรียกออกนะครับผมแต่ตอนนี้อนุญาตให้ถ่ายภาพได้นะครับเพราะว่ามีผู้ที่จะร่วมการสาธิตการจัดปรับนะครับอยู่ด้านหลังท่านนะครับเดี๋ยวรบกวนนะครับท่านที่ยืนแถวตรงอยู่ด้านหน้านี้นะครับทุกท่านเลยนะครับท่านต้องออกนะครับผมเพราะว่าท่านจะบังนะครับบุคคลที่อยู่ด้านหลังนะครับ ครับผมเชิญครับรบกวนนะครับ ท่านที่ยืนอยู่แถวหน้านะครับรบกวนนะครับผม ครับ ถ้าใครจะกรี๊ดเชิญกรี๊ดให้ดังครับ ครับผม โอเคนะครับ ครับผมขออนุญาตทักทายแล้วก็เรียนแจ้งทุกท่านนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพโรจน์นวลนุ่มนะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาการบัญชีและเศรษฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในการสาธิตการจัดรับนะครับซึ่งจัดในโอกาสครบรอบ100 ปีการจัดงาน งานเดือน10ที่นครศรีธรรมราชนะครับและภายใต้งานร้อยร้อยปีนะครับผม โอเคทุกท่านครับถ่ายกันพร้อมหรือยังครับพอหรือยังครับ ยังผมว่าคืนนี้ ไม่ต้องทำอะไรครับอัพแต่รูปอย่างเดียวนะครับผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับสำหรับเวิร์กช็อปนะครับเราต้องขอบคุณคุณพิธาเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรตินะครับ ผ่านการประสานงานมาทางทีมงานจากนครศรีธรรมราชนะครับที่จะมาร่วมเวิร์กช็อปการดับหรับนะครับซึ่งการดับหรับเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมนะครับของนครศรีธรรมราชในช่วงเทศกาลเดือน10ครับ ผมขออนุญาตนะครับที่จะแนะนำนะครับวิทยากรนะครับในการจัดหรับในวันนี้นะครับทุกท่านครับนอกจากคุณพิธาแล้วเนี่ยช่วยปรบมือเสียงดังๆให้กับคนคนนี้นะครับผมพี่สุมาลีอุตมาพินันท์ครับผม ตบเลยครับผมตบให้เท่ากับที่ตบให้คุณพิธานะครับนี่คือคนที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของการจัดหรับนะครับ ทุกท่านครับน่าจะใช้เวลาประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีนะครับในการเรียนรู้นะครับอยากให้ป้าหยวด ผมเรียกป้าหยวดหรือพี่หยวดนะครับเล่าให้ฟังครับผม ความเป็นมาเป็นไปของการจัดหรับเป็นอะไรยังไงบ้างมีอะไรสำคัญบ้างครับผม
บุญเดือน10ของเราเนี่ยนะคะก็คือบุญเดือน10ของเราเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยได้รำลึกถึงบรรพบุรุษเรานะคะที่แบบว่าเมื่อเราเนี่ยเกิดมามีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายเราก็ต้องแบบว่าให้เราเนี่ยนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราอะนะคะที่เขาเนี่ยได้ดูแลกล่อม ที่เลี้ยงดูเรามาจนเราเติบโตประมาณนี้ ก็ งานเดือนสิบเราเนี่ย100 ปีเนี่ยน่าจะเป็นพวกงานสนุกสนานนะคะที่จัดเป็นงานบุญจริงๆเนี่ยเราคงมีมานานก่อน100 ปีนี้นะคะ
ครับ
ก็คือว่า คงตอนแรกก็ลักษณะของงานบุญพวกงานศาสตร์เนี่ยมันก็เหมือนกันก็คือเป็นลักษณะของการรวมญาติอะค่ะว่าทำยังไงที่ญาติพี่น้องเนี่ยได้มารวมกันต่างคนต่างไปมีภาระหน้าที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นปีหนึ่งได้มาเจอกันหนึ่งครั้งนะคะก็ขนมที่ทำก็น่าจะเริ่มขึ้นมาจากในบ้านของเราเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างเหมือนย่านลุ่มน้ำปากพนังเราเนี่ยเรามี
ครับผม
น้ำตาลน้ำผึ้งจากที่เป็นต้องบอกว่าเป็น signature เลยนะคะเป็นของเป็นน้ำผึ้งที่อร่อยมากเป็นมีน้ำผึ้งจากมีข้าวที่เป็นข้าวชั้นดีนครเราเนี่ยต้องบอกว่าเคยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของภาคใต้นะคะ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนครเราเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวมากที่สุดในภาคใต้ปลูกข้าวเลี้ยงคนภาคใต้ทั้ง
ภาค
14 จังหวัดนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังส่งข้าวเนี่ยไปขายถึงมะละกานะคะสิงคโปร์มะละกา
ครับ ครับ
เราเป็นแหล่งของข้าวชั้นดีเราก็เลยมีวัตถุดิบที่จะต้องที่ทำขนม
ครับ
ก็มีขนมลาขึ้นมานะคะ
ครับผม ขนมลาก็เป็นขนมหนึ่งในเทศกาลเดือนสิบถามป้าหยวดฟันธง
แล้วก็ ในขนม
ขนมที่เขาใส่ในหมับมีขนมอะไรบ้างครับ
มีขนมลานะคะ
ขนมลา
มี ขนมลานะคะนี่เป็นลาจากลุ่มน้ำปากพนัง
ความหมายของลาคืออะไรครับป้าหยวดครับ
ลาเนี่ยเขามองถึงเขาคิดว่าเป็นเครื่องนุ่งห่มที่สำหรับ บรรพบุรุษของเราเนี่ยนะที่จะไปใช้ในปรโลกนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าเดือนปีหนึ่งเนี่ยจะได้มาพบกันครั้งหนึ่งแล้วก็นี่คือสิ่งที่เราถ้าสมมุติว่าคนจีนเหมือนกับว่าเผา
เผา
นู่นนี่ไปส่งไปให้แต่ของเรานี่น่าจะฉลาดกว่านะเพราะว่าเราไม่เผาแต่เราได้กิน
ครับผม ครับผม เราได้กินกัน นะครับผม
แล้วเราได้กิน
ครับผมขนมลาครับอย่างแรกครับผมคุณพิธาลองชิมได้นะครับระหว่างนี้ทำสดใหม่ครับคุณพิธาครับ
ขนมลา
ทางทีมงานสามารถให้คุณพิธาลองชิมได้นะครับกินได้ครับผมครับ
ขนมพองนะคะ
ขนมพองครับผมพอง
ก็เป็นวัตถุดิบบ้านเราอีกก็เป็นข้าวเหนียวนะคะเมื่อก่อนเวลาเขาทำนาเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่เราไม่ได้กินข้าวเหนียวเรากินข้าวเจ้าแต่ว่าเราจะมีข้าวเหนียวไว้สำหรับทำขนม
ครับ ครับผม
ทุกผืนนาของเราเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยปู่ย่าตายายเราเนี่ยจะปลูกข้าวเจ้าไว้ตรงกลางและมีข้าวเหนียวไว้รอบๆข้างเพื่อใช้ข้าวเหนียวเนี่ยไว้ทำขนมอันนี้ก็เป็นขนมอย่างหนึ่งจากข้าวเหนียวนะคะ
ครับ อ่า ครับผม
ขนมพอง
พองครับผม
ใช้แทนเรือแพนะคะพี่ป้าลีบอกพี่ป้าลี
บางครั้งในการเดินทางของบรรพบุรุษที่กลับมาที่เรานะครับต้องข้ามน้ำข้างห้วงมหานพ
ใช้แทนยานพาหนะ เดินข้ามน้ำข้ามห้วงมหานพ
จำเป็นต้องมีแพผ่านนะครับผม
ค่ะ
นอกจากขนมพองแล้วมีอะไรครับประโยชน์ครับ
ขนมไข่ปลา
ขนมไข่ปลาไข่ปลานี่ใช้แทนสัญลักษณ์อะไรครับ
เป็นเครื่องประดับค่ะเป็นเครื่องประดับค่ะ
เครื่องประดับ ท่านดูได้นะครับโครงสร้างข้างในเป็นคล้ายๆถั่วทอดใช่ไหมฮะถั่วกวน
เป็นถั่วจริงเป็นถั่ว
ถั่วกวนนะครับผมแล้วก็ชุบแป้งแล้วก็ทอด